สวัสดีค่ะ เรามาเจอกับรายการ Fixy Makeup ห้าสิบสอง กันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่เราไม่ได้ทำรายการนี้มานานสักพักแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ขอกลับมาละกันในช่วงโควิดแบบนี้เนอะกระเทยว่างกระเทยก็ต้องทำรายการนะคะ ตอนนี้ก็คือวันนี้เรามีแขกรับเชิญที่มาแต่งหน้ากับเรานะคะ ซึ่งจริงๆไม่ใช่แขกรับเชิญหรอก เพราะว่ามีคนติดต่อมาก็คือติดต่อมาตอนสี่ทุ่มตีสี่วันนี้ก็คือมาแต่งหน้าเลย ซึ่งวันนี้เราจะพาทุกคนไปเจอกันนะคะ ว่าเป็นใคร คิดว่าทุกคนต้องรู้จักแน่นอน เพราะว่าเขาเป็นคนดังแถวภาคใต้ค่ะอ่าโอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันนะคะ ตอนนี้รอช่างทำผมชื่อคุณสาจ๋านะคะ ช้ามาก อีกเจ็ดนาทีตีห้าค่ะ เราก็มาดูกันนะคะ ว่านางจะมาตอนกี่โมง
ออกแถลงการในนามของพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์ในการนี้ เจ็บแล้วจำคือคน เจ็บแล้วทนคือควายค่ะเออความรักทำให้คนตาบอดช้ำไปแล้วเราอย่ายึดติดความช้ำเพราะฉะนั้นนะคะความเจ็บหรือความเจ็บความช้ำเนี่ยอย่าให้มันเกิดขึ้นที่เมืองทิพย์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 ออกไปสัตว์
เรียวี
จะบ้าตายรายวัน
เรียวี
จะบ้าตายรายวัน
เรียวี
เจ็บแล้วจำคือคน เจ็บแล้วทนคือควายค่ะความรักทำให้คนตาบอดช้ำไปแล้วเราอย่ายึดติดความช้ำเพราะฉะนั้นนะคะความเจ็บหรือความเจ็บความช้ำเนี่ยอย่าให้มันเกิดขึ้นที่เมืองทิพย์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 ออกไปสัตว์
เรียวี
ออกไปสัตว์
จะบ้าตายรายวัน
เรียวี
นะคะมิชาเป็นครีมรองพื้นที่มหาเทวีเจ้าใช้ทุกวันติดหน้าปังปุริเย number one ค่ะ
เรียวี
จะบ้าตายรายวัน
เรียวี
แล้วตอนนี้นะคะเราก็แต่งพาแต่งหน้าพระมหาเทวีเจ้าเสร็จแล้วนะคะ เป็นไงคะสวยไหมดูสิ
โอ้ย number one ค่ะปังปุริเยสืบไปค่ะ
บ๊ายบายนะคะขอบคุณแม่หญิงมากนะคะขอบคุณพี่สาด้วยนี่เลย
ออกไปสัตว์
โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ
ออกไปสัตว์
แล้วแล้วนะคะ เราก็แต่งหน้าแม่หญิงลีเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังขับรถกลับนะคะ เพราะว่าคุณแม่หญิงลีเขารีบไปมากนะ เพราะเมื่อกี้แต่งหน้าแบบรวดเร็วมากไวมากจริงๆ แล้วก็เลยยังไม่ได้คุยอะไรกับแกเลย เพราะว่าแกต้องรีบไปตั้งแต่หกโมงนะคะ แล้วก็ยังไงตอนนี้เราก็ถ่ายคลิปเนาะเราก็ต้องขอขอบคุณนะคะ คุณแม่หญิงลีนะคะ ที่วางใจให้ Fixy Makeup นะคะ มาแต่งหน้าให้นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณอีกคนนึงเลยนะคะ ขอขอบคุณพี่สามากๆเลยที่เป็นช่างผมของพี่อ้ำ นางก็เป็นคนแนะนำแม่หญิงลีนะคะ ให้เราได้มาแต่งหน้ากัน อันนี้ก็ขอขอบคุณพี่สาด้วยนะคะ ยังไงแล้วนะคะ ขอฝากกดติดตามนะคะ แฟนเพจนะคะ ไอ จี แล้วก็ Facebook Fanpage ของ Fixy Makeup ห้าสิบสอง นะคะ เราจะพยายามทำรายการดีๆ แล้วก็ perfect นะคะ อีกหน่อยนึงเราอาจจะมีการสอนแต่งหน้าที่มันดูชิคขึ้นดูเก๋ขึ้นนะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกัน อี พี หน้านะคะ
กูจะบ้าตายรายวัน
เจ๊อย่าวี